ร้องแปลกๆนั้นคือเสียงอะไร ไม่ว่าจะเป็น นกตบยุง จิ้งหรีด
แม่รุมกลับมาแล้วค่ะ
นาง
วันนี้เอาใจเด็กๆที่ไม่อยากนอนด้วยหนังสือเล่มนี้เลย นอนแล้วนะพระจันทร์ หนังสือเล่มนี้สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับสัตว์กลางคืนได้ดีมากๆ ภาพวาดก็สวยมากๆด้วยค่ะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ เริ่มเรื่องมานะคะ ก็จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ กำลังเล่นเพลิน แม่ก็มาเตือนว่าถึงเวลานอนแล้ว แล้วพระจันทร์นะคะ ก็มาถามเด็กน้อยว่า ทำไมหนูยังไม่นอน เด็กน้อยก็เลยตอบว่ายังไม่ง่วง อันนี้ก็น่าจะเหมือนคำตอบของเด็กๆหลายๆคนนะคะ และเด็กผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าไม่อยากให้มีเวลากลางคืน เพราะว่ามันดูน่ากลัวคุณพระจันทร์ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดไม่มีกลางคืน เด็กน้อยก็จะไม่ได้เจอคุณพระจันทร์ แล้วเด็กน้อยก็บอกว่าได้เห็นพระจันทร์กับดาวก็ดี แต่ว่ายังมีเสียงร้องแปลกๆดังตลอดเลย พระจันทร์ก็เลยชวนไปดูนะคะว่าเสียงร้องแปลกๆนั้นคือเสียงอะไร ไม่ว่าจะเป็น นกตบยุง จิ้งหรีด นางอาย หนูนา กระรอก และนกฮูกค่ะเด็กน้อยก็ถามสัตว์เหล่านี้ว่า แล้วทำไมเธอไม่นอนล่ะ คุณนกฮูกก็เลยบอกว่าเราเป็นสัตว์กลางคืน จะออกหากินในเวลากลางคืนและจะนอนหลับในตอนเช้า พระจันทร์ก็พาไปดูค่ะว่าในเวลากลางคืนเนี่ยมีเพื่อนสัตว์อีกหลายตัวเลยกำลังนอนหลับอยู่นะคะ อย่างเช่นเจ้าม้าลาย ฝูงเพนกวิน หรือแม้กระทั่งช้าง จิงโจ้ สล็อต หรือว่าหมี ตรงนี้ก็ให้ความรู้ด้วยนะคะว่าเจ้าหมีเนี่ยนอนจำศีลนานเป็นเดือนเลยแล้วก็จะมีนกนางแอ่นโคอาล่านะคะ เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเด็กน้อยก็เริ่มจะตาปรือแล้ว แล้วก็ไปนอนยิ้มอย่างมีความสุข ตรงนี้ก็จะมีเคล็ดลับคุณแม่นะคะ ฝึกลูกน้อยให้นอนตรงเวลา เลือกชุดนอนหรือตุ๊กตาไว้กอดด้วยตอนนอน เล่านิทานหรืออ่านหนังสือให้ลูกฟังก่อนนอนนะคะ เด็กที่นอนเต็มอิ่มจะมีสมาธิการเรียนรู้ที่ดีตลอดทั้งวันค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบเล่มนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ